Bonjour Bonjour แวะมาชมหอไอเฟลกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในที่สุดคุณยายก็มาถึงแล้วนะคะ หอไอเฟล ตั้งใจว่าจะไลฟ์สด อดเลยค่ะ อดเบย สัญญาณไม่มี วันนี้เราก็เลยให้มาดูกันชัดๆอย่างนี้เลยนะคะ หอไอเฟลสร้างมานานกว่าร้อยปี ร้อยกว่าปีแล้วนะคะ นี่นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะถ่าย
หอไอเฟลเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
จะเดินพาไปเที่ยวถ่ายใกล้ๆให้ดูนะคะ
ตั้งชื่อตามกุสตาฟ ไอเฟล สถาปนิกและวิศวกรชั้นนำของฝรั่งเศส ซึ่งเป็นผู้ออกแบบหอคอยแห่งนี้ หอไอเฟลสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ของงานแสดงสินค้าโลกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เพื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของประเทศฝรั่งเศส ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ และความสวยงามทางศิลปะสถาปัตยกรรม หอคอยสูงงดงามแห่งนี้ เป็นดาวเด่นที่สร้างความประทับใจแก่ผู้ร่วมงาน ซึ่งต่อมาได้รู้จักในนามหอไอเฟล และกลายเป็นสัญลักษณ์ของกรุงปารีสในปีคริสตศักราช สองพันหก นักท่องเที่ยวกว่า หกล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย คน ได้เข้าเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ และกว่า สองร้อย ล้านคน ตั้งแต่เริ่มก่อสร้าง ส่งผลให้หอไอเฟลเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีคนเข้ามาชมมากที่สุดต่อปีอีกด้วย หอไอเฟลสูง สามร้อยยี่สิบสี่ เมตร หรือ หนึ่งพันหกสิบสาม ฟุต หรือสูงเท่ากับตึก แปดสิบเอ็ด ชั้นเลยทีเดียวนะคะ ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า กรุงปารีสได้เป็นเจ้าภาพจัดงานแสดงสินค้าโลก ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เพื่อฉลองการครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของการปฏิวัติฝรั่งเศ ส ทางรัฐบาลฝรั่งเศสจึงได้จัดการประกวดออกแบบสิ่งก่อสร้าง เพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ของงาน มีการส่งแบบเข้าประกวดถึง หนึ่งร้อย บริษัท โดยบริษัทที่ได้รับการเลือกจากทางกรรมการของปารีสคือแบบของบริษัทของนายกุสตาฟไอเฟล และได้ทำสัญญากับรัฐบาลในวันที่ แปด มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด
มาถึงแล้วค่ะ หอไอเฟล แบบระยะใกล้สุดๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำแซนนะคะ
โดยทางรัฐบาลฝรั่งเศสกำหนดที่ก่อสร้างไว้ที่ริมแม่น้ำแซน ปลายสวนสาธารณะชองเดอมา โดยนายกุสตาฟไอเฟลได้สัมปทานหอ ยี่สิบ ปี โดยนับจากวันที่ หนึ่ง มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบถึงปีคริสตศักราช
จน
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ต่อจากนั้นจะเป็นกรรมสิทธิ์ของกรุงปารีส หอไอเฟลเริ่มสร้างในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด โดยเริ่มจากการทำฐานของหอลึกลงไปถึงชั้นดินแข็ง เนื่องจากดินริมฝั่งแม่น้ำแซนมีความอ่อนมาก แล้วจึงทำตัวหอต่อจากนั้น การก่อสร้างใช้คนงานถึง สามร้อย คน มีคนงานเสียชีวิตหนึ่งคน โดยใช้เวลาในการก่อสร้างทั้งหมด สอง ปี สอง เดือน ห้า วัน และพิธีเปิดหอไอเฟลอย่างเป็นทางการในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า โดยในวันนั้นนายกุสตาฟไอเฟลได้นำธงฝรั่งเศสไปติดไว้บนยอดหอไอเฟล เมื่อหอไอเฟลสร้างเสร็จในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง หรือคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า หอไอเฟลกลายเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในโลก แทนที่อนุสาวรีย์วอชิงตัน ตรงนี้นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะนั่งเรือชมรอบๆในปารีสนะคะ แวะเข้าไปนั่งได้เลยค่ะ ค่าตั๋วจะอยู่ที่ สิบห้า ยูโรสำหรับผู้ใหญ่ ส่วนเด็กที่ต่ำกว่า สิบสาม ปี หก ยูโร และเด็กที่อายุต่ำกว่า สี่ ขวบฟรีค่ะ เพื่อนๆท่านไหนมาเที่ยวสนใจ แวะเข้าไปชมได้นะคะ คุณยายนั่งเรือสามรอบแล้วค่ะ คุณยายข้ามฝั่งมาอีกฝั่งนะคะ อีกฝั่งจะมีร้านค้ามากมายค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นร้านของฝากค่ะ หรือของที่ระลึก ถัดไปจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากน้ำผึ้งค่ะ
Ça c'est c'est savon, c'est ça? Ça c'est euh, bougie? Ah d'accord. D'accord. นี่เลยค่ะ ทำทำจากผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งนะคะ เป็นหอไอเฟล ตู้ไอเฟล คนขายหล่อเชียว ขออนุญาต ประมาณนี้เลยค่ะ สวยมาก
ร้านค้าก็จะมีประมาณสิบกว่าร้านเห็นจะได้ค่ะ ของกินก็มีนะคะ มาเที่ยวไม่ต้องกลัวอดค่ะ ของกินเพียบค่ะที่นี่ ขนมมะกะรองก็ไม่เป็นสองรองใครนะคะ เธอก็มีมาเหมือนกัน กาแฟน้ำดื่มเพียบ ขนมในเทศกาลมีหมดทุกอย่าง เครปอะไรอย่างเงี้ยค่ะสายไหมก็มีนะคะเพื่อนๆ อากาศคือร้อนมากค่ะ ขนมของเด็กๆมีเพียบเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆไปเที่ยวต้องเตรียมตัวเสียเงินเลยค่ะ คุณยายเดินผ่านร้านไส้กรอก โอ้โห คือมันใหญ่มากเลยค่ะ เห็นแล้วน่าทานจริงๆค่ะเพื่อนๆ แค่ได้กินก็หอมยวนชวนใจค่ะหอไอเฟลมีความสูง สามร้อย เมตร ซึ่งไม่รวมเสาอากาศ ยี่สิบสี่ เมตรด้านบนเปรียบเทียบกับตึกแล้วจะมีประมาณ
ถ้า
เจ็ดสิบห้า ชั้นเลยค่ะ หอไอเฟลเป็นสิ่งปลูกสร้างที่สูงที่สุดในกรุงปารีส หากไม่นับรวมเสากระจายคลื่น หอไอเฟลเป็นสิ่งปลูกสร้างที่สูงอันดับสองในฝรั่งเศส รองจากสะพานมิโย เดินเล่นข้ามฝั่งมาสักพักหนึ่งยายจะเห็นเป็นซุ้มอาหารนะคะ
คุณ
มีทั้งอาหารเกาหลี อาหารญี่ปุ่น มาเที่ยวรอบนี้คือสุดยอดมากเลยค่ะมีทุกอย่างจริงๆค่ะ คุณยายมาที่นี่ประมาณ ห้าหก รอบได้แล้วค่ะ แต่ละครั้งที่มายังไม่มีของขายเยอะขนาดนี้ค่ะ ครั้งหน้ามา คุณยายไม่พลาดหิ้วคุณตามาชิมแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้คุณยายขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ